ดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้นะครับก็สิมาเว้าเรื่อง ประสบการณ์ การใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สิมาเล่า นิสัยของคนญี่ปุ่นนะครับ ที่ พวกเราเห็นแล้วได้อยู่ใกล้เนาะครับ รู้สึกว่ามัน บ่คือคนไทยเรานะครับ ก็มื้อนี้ก็สิยกตัวอย่างคนข้างบ้านเนาะนะครับ ซึ่งข้างหลังผมนี่ก็เป็นบ้านของเลานะครับ แล้วก็หลังนี้ก็เป็นบ้านหลังเก่าที่ผม เคยอาศัยอยู่นะครับ หลังจากที่ผมย้ายเข้ามาเช่าบ้านหลังนี้นะครับก็ ขนของเข้ามา เขาเจ้าก็เบิ่งอยู่เนาะนะครับ เพราะว่าผู้ใดสิออกสิเข้าก็ เพิ่นก็เบิ่งอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีอายุนะครับ น่าจะเป็นวัย หลังเกษียณแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเก่าเนาะก็ต้อง มีการก่อสร้าง แล้วก็มี ปรับปรุงอย่างหลายนะครับ เพราะว่าพื้นมันเป็นพื้นทาทามิ ทาทามิก็คือเสื่อญี่ปุ่นนะครับเป็นเสื่อที่เขาเจ้าทอนะครับ บ้านญี่ปุ่นมันต้องมีเสื่อเพราะว่ามันจะได้อุ่นนะครับ แล้วคนที่อาศัยอยู่ก่อนนะฮะเขาเลี้ยงหมา เลี้ยงหมากับเสื่อญี่ปุ่นมันก็หมาคันเล็บคันหยังมันก็เกาข่วนนะฮะ เสื่อทาทามิเสื่อญี่ปุ่นก็มุ่นหมดนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนพื้นนะครับเปลี่ยนพื้นจากทาทามิเป็น พื้นไม้อัดนะครับไม้ปาเกะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเฮ็ดประตูนะครับ ติด วอลเปเปอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ย้ายหินนะฮะจั่งหินก่อน ผมก็ย้ายมาจากหม้องรถจอดพู้นนะครับ ลากกันมาเพื่อจะเฮ็ดให้เป็นลานจอดรถนะครับ แต่ก่อนก็ ต้นไม้หลายนะครับ ก็เป็นเดือนนะครับกว่าจะได้เข้าอยู่นะครับ ก็ตอนนั้นผมก็เริ่มเข้าไปทักทายเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของบ้านหลัง อยู่เก่าอยู่ก่อนนะครับก็เข้าไปคุยกับเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เห็นเราคุยภาษาญี่ปุ่นได้นะครับ เพิ่นก็เปิดใจเข้ามาหน่อยหนึ่งแล้วตั้งแต่แรกๆนะฮะ ก็คุยกันธรรมดานะครับ อยู่ไปอยู่มาก็เริ่มสนิทสนม กันนะครับแล้วเพิ่นก็เปิดใจหลายๆอย่างว่า บ้าน หลังนั้นเนี่ยแต่ก่อนมี คนประเทศอื่นนะครับ เพิ่นก็ว่ามันคุยภาษาญี่ปุ่นก็บ่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แล้วก็มาจับกลุ่ม มา ทำเสียงดังนะครับให้แก่ชุมชนนะครับบ่ว่าจะเป็นเปิดเพลงยามคืนหรือว่า ประเภทขยะอิหยังจั่งซี้นะฮะ ก็ถือว่าเพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่น บ่แม่นแต่เรือนเพิ่นเดะบริเวณรอบๆแถวนี้นะฮะ 4 5 6หลังเขาก็ได้โทรแจ้งตำรวจอยู่เรื่อยนะครับ ก็เพิ่นอยู่ไปอีกจักเป็นปีเพิ่นก็มาเปิดใจว่าดีใจเนาะที่ เป็นครอบครัวเราได้เข้ามาอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ มันจะไว้ใจขึ้นนะครับได้ ผักได้ ปลูกผักปลูกมีได้ของกินอิหยังแปลกๆก็เพิ่นก็เอามาให้นะฮะเคาะบ้านแล้วก็กดปิ้งปองเอา แครอทเอา ไดคอนหัวไชเท้าอิหยังเพิ่นปลูกผักอิหยังก็ได้กินนำหมดนะครับ ก็สนิทสนมกันมาหลายปีนะครับ ก็ถือว่าเพิ่นเปิดใจอยู่นะครับ เพราะว่าเราอยู่เราก็ มีบ่ได้ก่อความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนนะครับปฏิบัติตามกฎ ของหมู่บ้านการทิ้งขยะการ บ่จอดรถขวางทางกันอิหยังซี้นะฮะก็เป็นที่ยอมรับของคนในหมู่บ้านนะครับ บัดนี้ก็มีเหตุให้ผมต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้เนาะนะครับ ย้ายออกไป อยู่หม้องใหม่นะครับ เพราะว่ามันหลายเรื่องนะครับ ก็เลยต้องย้ายออกนะครับ วันนี้ตอนย้ายออกนะครับก็สิมาเว้ามาถึงตอนนี้นะครับ พอมื้อย้ายนี่ผมก็ต้องรื้อสวนองุ่นเรือนองุ่นแล้วก็โรงจอดจักรยานของลูกนะครับ เพราะว่ามันก็อยู่นอกบ้านก็เป็นที่แปลกใจว่าเป็นหยังคือบ่เห็นสองผัวเมียนี่เลยสองตายายนี่เลยนะครับ เอ๊คือแม่นเพิ่น บ่อยู่ซั้นเดะแต่ว่า ยามคืนก็เห็นเปิดไฟแล้วก็เข้าๆออกๆอยู่นะครับ แต่ว่าตอนเรา รื้อสวนรื้อไอ้ข้างองุ่นรื้อโรงจอดรถจักรยานนะครับ หรือเฮ็ดอิหยังเป็นการขนย้ายจั่งซี้นะครับ หรือจั่งผักข้างหลังนี่ผมก็ได้ย้ายออกเป็นหน่อไม้ฝรั่งเนาะนะครับ บ่เห็นเลาเลยนะครับสองผัวเมียนะครับ ไอ้เป็นที่แปลกใจก็คือเอ๊คือบ่มาทักมาถามกันแหน่น้อเราสิไปจั่งใดมาจั่งใดนะครับ จนผมย้ายของใช้เวลาเกือบ สัปดาห์หนึ่งเนาะนะครับ ทยอยย้ายไป บัดนี้ เอ้าก็คุยกับเมียจั่งใดก็ ไปลาเลาก่อนนะฮะคนอยู่นำกันมาหลายปีก็ มีหยังที่ดีๆให้กันอยู่นะครับเขาเจ้าสิคุยนำเรา บ่คุยนำเราก็ ต้องลองถามเบิ่งก่อนนะครับ ผมก็เลยไปย่างไปหา เลาก็ออกมา เฮ็ด จั่งใดล่ะคือสิไห้จั่งซี้น่ะ เฮ็ดแบบ รู้สึกเสียใจรู้ว่าเราสิไปอยู่ แต่ว่าแฮ่งบ่กล้าพะนะว่าทางเมียก็มาย่างว่า เห็นตอนเราขนของย้ายของหรือว่าเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของใส่รถใส่ถุงจั่งซี้ เอิ้นผัวไว้บ่ให้ผัวออกมาข้างนอกพะนะว่าปกติสิเลาสิย่างในสวนผักของเลาอยู่ตลอดนะ เพิ่นว่ามันเป็นการเสียมารยาท เห็นไผเฮ็ดอิหยังก็อย่าไป เบิ่งเขาจั่งซี้นะ ผมก็เลยโอ้เป็นจั่งซี้นี่เองซั้นดอก มันน่าจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนญี่ปุ่นนะครับ คือเขาเจ้าบ่สอดรู้สอดเห็นบ่มา ยุ่งเกี่ยวกัน มักง่ายนะครับ นอกจากเฮาสิไป ขออนุญาต หรือว่าร้องขอ หรือว่า ขอความร่วมมือจั่งซี้นะ เพิ่นก็จั่งสิ มาเว้ามาคุยมาเจรจานะครับ วันนี้เมื่อเฮาไปจั่งซั้นแล้วนะโอ้ยเทิงผัวเทิงเมียเทิงคือสิฮ้องสิไห้ เตรียมเบียร์ ฮู้ว่าผัวผมชอบดื่มเบียร์ เตรียมขนมให้ลูก เตรียม น้ำชาให้เมีย เตรียมไว้เป็นสัปดาห์นะเบิ่งแล้วของทั้งขนมหิ้วถุงบักใหญ่หนึ่งครับ เราบอกว่าโอ้ฉันเห็นอยู่แต่ฉันก็จักสิว่าจั่งใดจักสิไปถามได กลัวเสียมารยาทเพิ่นว่า เพิ่นก็เลย ให้มานะครับของฝากหลายอย่างนะครับ แล้วก็บอกว่าไปแล้วก็ กลับมายามกันแหน่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็มาจั่งซั้นก็โอ้ครับก็เป็นที่กระจ่างนะครับว่าเขาเจ้าบ่ได้ เมินเฉยอิหยังดอกแต่ว่าเพิ่นแอบดูอยู่นะครับแต่ว่าสิเข้ามา ยุ่งมาถามแล้วก็ มา ขนของซอยอิหยังซั้นบ่ก็เพิ่นก็ต้องรอให้เรา ไปบอกไปกล่าวเพิ่นก่อนนะครับคิดว่าเป็นซั้น ก็นี่ก็เป็นวัฒนธรรมหนึ่งเนาะที่ เพิ่งรู้นะครับอยู่ญี่ปุ่นมา ก็10กว่าปีแล้วนะครับจนลูกอายุ14ปีแล้วนะครับก็ผมก็อยู่หลายกว่านั้นนะครับ ก็เพิ่งรู้ในเมื่อ เดือนที่แล้วนี่เองว่า คนญี่ปุ่นที่เขาเงียบๆที่เขาบ่สนใจนี่ก็คือเขา บ่กล้าเข้ามายุ่งกับ การตัดสินใจหรือว่าการดำเนินชีวิตของผู้อื่นนะครับ ผู้ใดที่เคยเฮ็ดงานกับญี่ปุ่นหรือเคยสัมผัสก็น่าจะ คงจะแอบเห็นวัฒนธรรมตรงนี้อยู่จักหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเจ้าบ่ เสนอตัวบ่เข้ามายุ่งเกี่ยวเพิ่น กับเรานอกจากเราจะ ไป บอกไปกล่าวเพิ่นอิหยังซี้นะครับ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับเราพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ